ใจมันได้ไรเดอร์สู้ชีวิต ลุยน้ำท่วมถึงเอว ส่งอาหารถึงบ้าน ลั่น กล้าสั่งก็กล้าส่ง ชาวเน็ตเม้นสนั่น เป็นทุกอย่างให้ลูกค้าแล้ว ช่วงนี้ฝนตกหนักต่อเนื่องในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยทำให้เกิดน้ำท่วมเฉียบพลัน น้ำท่วมขังและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดเชียงใหม่ ที่น้ำปิงเริ่มไหลเข้าตัวเมืองเชียงใหม่ จนมีจุดปิดการจราจรชั่วคราวทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน ล่าสุดมีกระแสไวรัลในโลกออนไลน์กำลังให้ความสนใจกับไรเดอร์ใจดี กฤษดาเก่ง ที่โพสต์คลิปวิดีโอของตนเองลงบน TikTok เผยนาทีลุยน้ำท่วมส่งอาหาร ตอนแรกก็นึกว่าน้ำท่วมถึงเข่าที่ไหนได้น้ำลึกยันเอว พร้อมระบุว่าก็นั่นแหละครับ ลูกค้ากล้าสั่งผมก็กล้าส่ง แฮชแท็กเชียงใหม่ แฮชแท็กน้ำท่วม แฮชแท็กไรเดอร์และแฮชแท็กสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับ โดยในคลิปแสดงภาพไรเดอร์ถอดกางเกงออก โดยใส่กางเกงขาสั้นไว้ด้านใน ก่อนจะค่อยๆเดินลงไปในน้ำเรื่อยๆ จนไปถึงบริเวณน้ำลึกระดับเอว ก็ยังไม่ถึงบ้านลูกค้า ก่อนจะตัดภาพไปที่บ้านลูกค้าที่มีน้ำท่วมเล็กน้อย จากนั้นไรเดอร์ใจสู้เดินกลับทางเดิม เรียกได้ว่าบริการทุกระดับประทับใจจริงๆ หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ก็มีชาว TikTok เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างล้นหลาม โห นึกว่าน้ำแค่ขา ลึกยันเอว นับถือใจเลยครับ บริการส่งถึงที่จริง หาทำจริงๆ สมใจแล้วสินะ อยากเล่นน้ำไรเดอร์สู้ชีวิต ถึงไหนถึงกันครับ เป็นทุกอย่างให้ลูกค้าแล้ว ท่วมขนาดนี้วอนลูกค้าฝ่ามาเองเหอะ เอ็นดูความพยายาม หล่อทั้งตัวและหัวใจเลยค่ะ